ตำนานผีผู้หญิงข้างทางบนถนนสายเก่าหนึ่งที่เชื่อมระหว่างสองจังหวัดมีตำนานเล่ากันว่า ในยามดึกผู้คนมักพบเห็นหญิงสาว ในชุดสีขาวยืนอยู่ริมถนนบางครั้งเธอจะโบกรถขอความช่วยเหลือบางครั้งเธอก็แค่ยืนนอเฉยๆพร้อมจ้องมองรถที่ผ่านไปด้วยสายตาเศร้าสร้อยเรื่องเล่าว่าในอดีตถนนสายนี้เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่หญิงสาวคนหนึ่งชื่อนวลกำลังเดินทางกลับบ้านพร้อมคนรักแต่รถของเธอเสียหลักพลิกคว่ำเพราะคนขับหลับในนวลเสียชีวิตทันที ในที่เกิดเหตุส่วนคนรักของเธอรอดมาได้แต่เขากลับไม่ได้กลับมาดูแลหรือทำบุญให้เธอหลังจากเหตุการณ์นั้นมีคนขับรถผ่านจุดนี้ในยามค่ำคืนเล่าว่าพวกเขามักเห็นผู้หญิงในชุดสีขาวยืนอยู่ข้างถนนโบกมือให้หยุดรถด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังแต่เมื่อมีใครกล้าหยุดรถเพื่อช่วยเหลือหญิงสาวจะพูดเพียงว่าช่วยพาฉันกลับบ้านทีหากคนขับตอบตกลงและให้เธอขึ้นรถเมื่อขับไปถึงกลางทางหญิงสาวว่าจะค่อยๆหายตัวไปทิ้งไว้แต่กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ และความรู้สึกเย็นเยือกในรถแต่มีบางคนที่ปฏิเสธไม่รับเธอขึ้นรถเรื่องเล่าว่า หลังจากขับผ่านไปไม่นานคนขับมักจะได้ยินเสียงเคาะกระจกจากด้านหลังและเมื่อ องผ่านกระจกหลังก็จะเห็นหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่บนเบาะหลังยิ้มให้ด้วยรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัวตำนานนี้ถูกเล่าขานว่าเป็นคำเตือนให้คนที่เดินทางในยามดึกอย่าประมาทและอย่าลืมทำบุญหรือให้ความช่วยเหลือผู้ที่ลำบากเพราะบางครั้งผู้ที่เราพบเจอข้างทางอาจไม่ใช่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้